อย่าไปทำ
ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการวางแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ในปี 2565 รวมทั้งหมด 7-8 รุ่น โดยในช่วงไตรมาสแรก Honda ได้มีการแนะนำไปแล้ว 3 รุ่นด้วยกัน ประกอบไปด้วย ADV 350 ที่เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม ถัดมาอีก 2 วัน ก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ทดสอบ ADV 350 วันที่ 18 มีนาคม ถัดไปอีก 1 สัปดาห์ ก็มีการเปิดตัว Click160 และ Dax125 วันที่ 22 มีนาคม 2565 ที่งานมอเตอร์โชว์ 2022 ครับ ส่วนการเปิดตัว NT 1100 และ Going Black Edition ไม่นับรวมนะครับ เพราะว่าเป็น Big Bike สำหรับการเปิดตัวและเปิดให้จับจอง ADV 350 ที่งานมอเตอร์โชว์นั้น ผมได้บอกไปแล้วครับว่า มีกระแสตอบรับที่ดีมาก มีคนไปเข้าคิวแย่งกันจับจองมากมายหลายร้อยคน สุดท้ายต้องมีการจับสลากเพื่อหาผู้โชคดีจำนวน 200 คนครับ แบ่งเป็นรุ่น Urban Racer Edition 100 คัน และ Touring Master Edition อีก 100 คัน นอกจากนี้แล้วยังมีคนไปจับจองที่โชว์รูมของ Honda อีกมากมายกว่า 500 คัน ในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ แต่ว่านับถึงวันนี้ยอดจองของ ADV 350 พุ่งทะลุเกินกว่า 1,500 คันเข้าไปแล้ว ก็ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมหลายท่าน แจ้งข่าวกันเข้ามาครับว่า ร้านดีลเลอร์ของ Honda หลายแห่ง มีการปรับราคาสูงขึ้น บางแห่งก็ 5,000 บาท บางแห่งก็ 10,000 บาท และล่าสุดก็มีคุณผู้ชมจากจังหวัดลพบุรี แจ้งเข้ามาครับว่า ดีลเลอร์ที่นั่นตั้งราคา ADV 350 รุ่น Urban Racer Edition อยู่ที่ 235,000 บาท ย้ำนะครับว่า 235,000 บาท โดยเป็นการลงชื่อจองไว้ก่อน รถยังไม่มีให้ นับเป็นราคาที่แพงที่สุดเท่าที่ผมได้ยินมาในขณะนี้ โดยแพงกว่าราคาตั้งถึง 35,500 บาท ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า ขณะนี้รถเกิดการขาดตลาดอย่างหนัก ถึงแม้จะจองไปแล้ว รถก็ยังไม่ได้ ต้องรอคิวกันผลิตให้ทำได้มากกว่านี้ครับ นับได้ว่ากระแสของ ADV 350 นั้น ร้อนแรงเป็นอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับ Forza 350 ที่มีการเปิดตัวในช่วงก่อนหน้านี้ สาเหตุสำคัญก็เป็นเพราะว่า ADV 350 มีทุกอย่างเหมือนที่ Forza 350 มี แต่มีการเพิ่มออปชั่น Upside Down เข้าไป บวกกับดีไซน์ สไตล์พรีเมียม SUV Bike ก็เลยทำให้เกิดกระแสความร้อนแรงอย่างมากในช่วงเวลานี้ครับสำหรับคลิก 160 ที่เปิดตัวกันในงานมอเตอร์โชว์ 2022 มี 2 แบบให้เลือกครับก็คือ คลิก 160 Standard 63,500 บาท และคลิก 160 ABS 69,900 บาท มาถึงวันนี้กระแสของคลิก 160 ร้อนแรงอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ ราคาตลาดตามหน้าร้านดีลเลอร์บางแห่ง เปิดกันที่ราคา 70,000 กว่าบาท ย้ำนะครับว่า คลิก 160 ขณะนี้เปิดราคาหน้าร้าน 70,000 กว่าบาท แต่ก็มีหลายแห่งครับที่ยังคงขายราคาเท่าเดิม ตามที่ Honda ได้มีการประกาศเอาไว้ ผมต้องขอกล่าวด้วยความชื่นชม จากการสอบถามไปยังร้านดีลเลอร์บางแห่งก็ปรากฏว่า ขณะนี้มีพ่อค้าเข้ามากว้านซื้อคลิก 160 เพื่อส่งขายไปยังตลาดต่างประเทศ ในแถบรอบบ้านของไทยเรานี่เอง ก็เลยทำให้ราคาของคลิก 160 นั้น ปรับตัวสูงขึ้น บางแห่งรถไม่มีขายครับ นับเป็นกระแสที่ร้อนแรงอีกเหมือนกันสำหรับคลิก 160 รุ่นใหม่ ที่มีดีไซน์ โดดเด่น สวยงาม และมีช่วงหน้าที่คล้ายคลึงกับบิ๊กสกูตเตอร์ให้ความโฉบเฉี่ยว เร้าใจ ในราคาที่ไม่แพงเกินไป 60,000 ไปปลาย 70,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้ ถ้าเปรียบเทียบจำนวนยอดขายแล้วมากกว่า ADV 350 อย่างแน่นอน ก็ต้องถือว่าคลิก 160 นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี กับการเปิดตัวครั้งใหม่ ในแบบ All New ที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคัน หลายคนชื่นชอบพื้นพักเท้าแบบ Flat Floor ก็คือเป็นพื้นเรียบ ทั้งซ้ายและขวาเรียบถึงกัน ไม่มีสันกลางให้เกะกะ แต่หลายคนก็อาจจะไม่ชอบ ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับสำหรับ Dax 125 ที่เปิดตัวพร้อมกันกับคลิก 160 มาด้วยราคา 84,900 บาท เทียบเท่ากับ CT 125 ก็ปรากฏว่ามียอดจับจองที่งานมอเตอร์โชว์กว่า 500 คัน ที่โชว์รูมคัพเฮาส์ของ Honda ทั่วประเทศอีก 400 คัน รวมแล้วก็มากกว่า 900 คัน ซึ่งต้องถือว่าเกินความคาดหมายเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ารถนั้นมีราคาค่อนข้างสูง แต่ว่ากลุ่มคนที่เล่นรถแบบนี้ ยอมจ่ายแพงครับ เพราะว่านี่คือของเล่นรถนิยมส่วนตัว สรุปก็คือในช่วงที่ผ่านมานั้น Honda เปิดตัวไปแล้ว 3 รุ่น จากแผนการที่วางไว้ 7-8 รุ่น นั่นก็หมายความว่า Honda ยังมีเหลือในมืออีกประมาณ 5 รุ่นครับ และ 5 รุ่นที่ว่านี้ไม่นับรวม Big Bike หรือรุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนสีสันลายกราฟิกใหม่ รุ่นที่คาดเดาได้ไม่ยากก็คือ ADV 160 ที่จะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปใช้แบบเดียวกับ Click160 นั่นเอง เป็นบล็อกพื้นฐานของ PCX 160 ที่ใช้อยู่ในขณะนี้ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาครับว่า ADV 160 รุ่นใหม่ จะมีการติดตั้ง Upside Down เหมือนกับ ADV 350 หรือไม่ คำตอบนั้นยังไม่แน่นอน 100% ครับ เพราะว่า ถ้าจะมีการติดตั้ง Upside Down เข้าไป ต้องมีการปรับโฉมเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่ รูปแบบดีไซน์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าต้องมีการติดตั้ง แผงคอบนแผงคอล่าง เพื่อยึดจับกับกระบอกของ Upside Down นั่นเอง เราจะมาค่อยๆเกาะติดความเคลื่อนไหวของ ADV 160 ในโอกาสต่อๆไปครับ อีกรุ่นหนึ่งที่คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ นั่นก็คือ Lead 125 เครื่องยนต์ ESP Plus 4 วาล์วที่จะเข้ามาทดแทน Lead 125 รุ่นปัจจุบันนี้ที่เป็นแบบ 2 วาล์วเรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
ถ้ามี DAX